เซลล์ที่อยู่ในร่างกายมันมันสืบต่อกันอย่างนี้ท่านเรียกว่าการสืบต่อสันตาโนคือการสืบต่อครับ
ในนามคณะแม่ชีทำบุญร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังนะคะ เราก็ได้ถวายพระอาจารย์เป็นสะพานบุญไปทำบุญแทนคณะแม่ชีนะคะ ปัจจัยรวมได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ
สา
สา
ธุ
สา
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
วันวันนี้ได้คุยกับครูบากล้อง
ครับ
ว่าฝากพระอาจารย์ไปทำบุญแทนแม่ชี
บอกตัวเลขไหม
ยังไม่ได้บอกตัวเลข
ทำไมไม่บอกตัวเลขท่านด้วย
ตัวเลขยังไม่ได้บวกค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
แล้วก็ได้
ต้องต้องแจ้งตัวเลขไปด้วยเหตุผลคือ เอ่อมีคนไปอธิษฐานน่ะไปไปโคราชและไปบอกว่าไปบอกย่าว่าย่า ตอนนี้ ฉันลำบาก ถ้าย่าศักดิ์สิทธิ์ฉันขอสักห้าร้อย พระก็เลยสงสารก็เลยมีทั้งตัวมีสามร้อยก็เลยยื่นสามร้อยให้โยมช่วยกันนะโยมเนาะคนเรามันก็ความลำบากต่างคนก็ต่างเป็น ครับก็ทำทำหน้างงๆก็ยกมือรับ ได้ยินเสียงหันหลังปุ๊บ ย่าทีหลังนะถ้าจะให้ห้าร้อยอย่าฝากพระมามันอมไปสองร้อย อย่างงี้ไม่ได้นะโยมนะ <laughs> เงาะก็ลำบากใจนะแบบนี้นะ ให้สามร้อยหาว่าพระอมไปสองร้อยอย่างงี้ก็มี <laughs> ต้องแจ้งตัวเลขให้เรียบร้อยนะอาจารย์ ปัจจัยทำบุญคณะพุทธสาวิกาลูกสาวหลวงพ่อวิริยังทำบุญร่วมฝังลูกนิมิตวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังราชบุรีเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับท่านอาจารย์พระครูธรรมธรครับปัจจัยวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมร่วมกับคณะแม่ชีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมทุกท่าน ร่วมพิธีถวายปัจจัยฝังปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังเป็นปัจจัย หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ เงาะไม่ได้อมสองร้อยนะพี่นะ พี่ <laughs> ครับเอาขอขอถือวิสาสะยังไม่ได้ปรึกษาหลวงปู่ยังไม่ได้ปรึกษาท่านเจ้าวาดไม่ได้ปรึกษาคณะศรัทธาแต่ปัจจัยเฉพาะวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมร่วม ห้าหมื่น บาทครับร่วมกับของคณะแม่ชีก็เป็น หกหมื่นห้าพันสองร้อย ประกาศออกอากาศไว้อย่างนี้เผื่อถือไปแล้วจะหาว่า ผมอมไปสองร้อยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะพี่นะ <laughs> โอ้คำถามนี้พระเกจิอาจารย์ที่นิพพานไปแล้วลงมาเมืองมนุษย์ได้ไหมนิพพานแล้วอย่าลงมาเลยครับ